สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยในคลิปที่2นะครับผมสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆผมขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆ FC ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้เฮกันนะครับเพราะว่าผมให้เด่นไปที่0และก็3นะครับวิ่งรุดที่3นะครับสลับเลขเด่นตารางนะครับเนาะก็ลงไว้ตั้งแต่แนวทางหวยลาวพัฒนาออกงวดประจำวันที่ 10นะครับเนาะนะครับผมก็ลงไว้ตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับก็มีพี่ๆหลายท่านนะครับบอกว่า ไม่เห็นแนวทางที่ผมลงนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันนั้นผมพอดีผมไลฟ์สดนะครับพี่ๆก็ลงไว้ตั้งแต่ สรุปผลหวยลาวพัฒนาวันที่10นะครับเนาะนะครับบางท่านก็ไม่เห็นนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับก็ถือว่างวดนี้ มาตรงๆนะครับพี่ๆแต่อาจจะไม่ได้เน้นแต่ก็มาตรงๆนะครับอยู่ในชุดนะครับชุดเด่นนะครับผมเนาะ03แล้วก็443นะครับผมเนาะเลขพี่น้องครับเลขพี่น้องมาในเลขล่างชุด6ตัวนะครับ03มาในเลขล่างชุด4ตัวนะครับก็สำหรับแนวทางหวยฮานอยก็ปังเช่นกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆทั้ง2สูตรเลยนะครับสูตรเม็ดเดียวแล้วก็โค้งสุดท้ายนะครับในโค้งสุดท้ายของเรานะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับ อันนี้คือฮานอยนะครับในโค้งสุดท้ายของเราเมื่อวานนี้นะครับ เรามาดูผลกันก่อนนะครับพี่ๆ5ในเฉพาะกิจเนาะ584กับ71นะครับ4848ไม่มีนะครับพี่ๆ อันนี้ได้แค่เสียวนะครับ842เนาะได้แค่เสียวนะครับก็มาในเด่น4นะครับน้อยแรกของเรานะครับเฉพาะกิจนะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับรอบพิเศษนะครับ341กับ45นะครับ เสียดาย4 5 41ไม่มีนะครับพี่ๆ นะครับเด้งบนเด้งล่างเลย4นะครับพี่ๆมาเข้า45ตรงๆแต่ผมไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับ มาเข้า45ตรงๆแต่ถ้าใคร หยิบยื่นเนาะ4ไปวิ่งรูดนี้ได้เฮเต็มๆเลยนะครับพี่ๆส่วนรอบปกตินะครับตัวรองนะครับรอบพิเศษมา45เนาะรอบปกติตัวรอง970กับ56ก็มาเข้า6556นะครับพี่ๆนะครับเนาะนะครับมาเข้าตัวกลับก็ถือว่าเฮงๆรวยๆกันเลยนะครับเนาะใน2ตัวเน้นที่ผมเน้นให้รอบพิเศษกับปกติก็ถือว่ามานะครับพี่ๆ ส่วนรอบ VIP นะครับ316กับ20นะครับ VIP มาเน้นๆอีกแล้วนะครับพี่ๆ6116ในโค้งสุดท้ายนะครับเด้ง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 นะครับ สายวิ่งสายรูดนี้ยิ้มนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับก็6 6นี่มา มาทั้ง2เนาะ2รอบเลยเนาะ56กับ16เนาะอุ้ยลืมเลยนะครับเนาะพี่ๆมาเด้ง2เด้งเลย6นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับที่หยิบยื่น ตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับผม นะครับมาทั้ง4ทั้ง6เลยนะครับก็อยากให้มาแบบนี้ทุกวันนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางนะครับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับพี่ๆตัวเด่นที่ผมจะให้ไปนะครับผมให้เด่นไปที่5นะครับผมแล้วก็1นะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูด ผมให้ไปที่เลข1นะครับผม เด่น5ก็จะมีนะครับ51 53 57 59นะครับผมส่วนเด่น1ก็จะมี10 16 17 19นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมจะเน้นให้ในรอบพิเศษนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ รอบพิเศษรอง VIP นะครับพี่ๆเนาะเน้นรอบพิเศษรอง VIP นะครับภาพรวมมัดรวม4หน่อยนะครับสำหรับท่านใดที่ทุนเยอะนะครับผม สำหรับนะครับตัวเจาะในโค้งสุดท้ายที่ผมจะให้ไปนะครับ ตัวเจาะผมให้ไปที่51นะครับพี่ๆ57 16 17นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับผมส่วน หลักร้อยในโค้งสุดท้ายผมให้ไปที่เลข0นะครับพี่ๆก็จะเป็นนะครับ0 5 7นะครับ0 1 6นะครับนี่เลย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับแนวทางหวยฮานอยผมจะลงใน2สูตรนะครับแล้วก็จะลงแนวทางเลขธูปด้วยนะครับพี่ๆอยากบอกว่านะครับอยากบอกว่า แนวทางเลขธูปนะครับตรงกับเลขสูตรเลยนะครับพี่ๆนะครับตรงกับเลขสูตรเลยนะครับก็ ย้ำนะครับพี่ๆผมไม่ได้ตามตัวเลขผมไม่ได้เอามาจากเลขธูปนะครับก็คือผมทำนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับแต่ว่าบังเอิญนะครับงวดนี้วันนี้นะครับแนวทางเลขธูปนะครับ ก็ตรงกับเลขสูตรนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC ลองเข้าไปรับชมดูนะครับว่าตรงตัวไหนนะครับพี่ๆเนาะแล้วก็ตัวเลขถูกอกถูกใจพี่ๆ FC หรือเปล่านะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเป็นความเชื่อส่วนตัวและก็ส่วนละบุคคลนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆก็ฝากไว้พิจารณานะครับก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆปังๆนะครับทุกๆหน่อยทุกๆคลิปนะครับที่ผมให้แนวทางไปนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ